心配しないでください。今は寂しいけど、すぐにまた賑やかになりますよ。
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนี่คือ iNot Game Guide ใน Destiny Child นะครับ และนี่คือคลิป Get Your Child นะครับ กับชายใหม่นะ รีวิว Titania นะครับ 5 ดาวนะครับ ซึ่งเป็นชายตัวใหม่ที่เข้ามาในเกม Ragnarok ในซีซั่นที่ 21 นะ ต้องขออภัยด้วยที่คลิปออกมาช้า แต่ว่าก็อยากทำไว้นะครับ เป็น บันทึกนะสำหรับ ใครที่อาจจะเพิ่งเริ่มต้นเล่นนะครับ แล้วเข้ามาเจอคลิปนี้หลังจากอีเวนต์ของ Ragnarok ซีซั่นที่ 21 ผ่านไปแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวมาดูนะมาทำความรู้จักกับ Titania กัน แล้วก็จะได้รู้ว่าต้องปั้นไหมนะครับนะ ต้องปั้นต้องเปิดหาไหมเวลามีตู้ rerun นะอย่างนี้ดีกว่านะฮะนะเดี๋ยวเราไปรู้จักกับ Titania กันนะครับ Titania นะครับเป็นสายโจมตีนะครับธาตุแสงนะ ที่ต้องบอกว่าเป็นตัวหนึ่ง เรียกว่าต้องเป็นตัวแรกเลยดีกว่านะครับ ของธาตุแสงที่ สามารถเปิดหาได้แล้วเมื่อใส่หิน Ignition ทำดาวแดงแล้วเนี่ยจะสามารถตีได้ 6 ครั้งนะครับนะ เดี๋ยวเราไปดู skill ของ Titania กันก่อนเลยนะฮะ ต้องบอกว่า Titania เนี่ยอาจจะ มีผมทำกราฟิกอาจจะแตกต่างจากคนอื่นนิดนึงนะครับ คือ เนื่องจากว่า เปิดมาบวก 6 แล้วก็ทำดาวแดงได้เลยตั้งแต่แรกนะครับ ก็เลยสามารถหยิบยืมกราฟิกจากในเกมมาทำได้นะ ปกติจะแบบไปคีย์ตารางเอานะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัว skill นะ อันนี้คือแบบ ด้านซ้ายมือนะครับ ซ้ายสุดนี่คือจะเป็น skill แบบเต็มที่ rank 7 level 10 นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใส่ หิน Ignition ไม่ได้ทำดาวแดงนะฮะ ในส่วนของแท็บ skill นะครับ ก็จะโจมตีได้สูงสุดอยู่ที่ 3,000 กับ 81 นะ โจมตีศัตรู1ตัวนะครับ เล็งเป้าไปที่ธาตุมืดก่อนนะครับ แล้วก็มี โบนัส damage นะอยู่ที่ 935 นะ โดยที่ตัวนี้เนี่ย จะเล็งที่ศัตรูธาตุมืดนะครับ แล้วก็ใน raid หรือใน Ragna Break เนี่ยจะสร้างความเสียหายไม่สนพลังป้องกันเนี่ยอยู่ที่ 2,098 นะฮะ ในส่วนของ ทำ Ignition นะครับ ดาวแดงเนี่ยอยู่ทางตารางถัดมานะ ด้านขวานะครับ ก็จะทำ damage ได้สูงสุดอยู่ที่ 3,141 นะครับ โบนัส damage นี่จะได้ buff เพิ่มนะ เป็น 1,235 หน่วยนะ แล้วก็ ตัวความเสียหายไม่สนพลังป้องกันที่จะ ต้องเกิดขึ้นเฉพาะใน Ragna Break เนี่ยจะไม่ได้รับ buff นะครับ จะอยู่ที่ 2,098 เหมือนเดิมนะ อันนี้เข้าใจว่าเดี๋ยวจะแบบตีบอสโหดเกินไป <laughs> ก็เลยโดนเบรกไปประมาณนี้ ในส่วนของ slide skill นะครับ slide skill นี่คือ แบบ rank 7 level 10 ธรรมดาก่อนนะ จะทำ damage 2 ครั้งกับศัตรู2ตัวนะ มี damage อยู่ที่ 4,746 นะครับ โดยที่ตรงนี้เนี่ย จะเล็งไปที่สายสนับสนุนก่อนนะครับ คือถ้าเกิดไม่ใช่สายสนับสนุนก็โจมตีได้นะ แต่แค่ว่าถ้ามีสายสนับสนุนจะเล็งไปที่ปีกก่อนนะครับ แล้วก็จะสร้างความเสียหายไม่สนพลังป้องกันนะครับ อยู่ที่ 1,296 นะ อันนี้ เป็นศัตรูสายปีกนะครับ ก็คือถ้าเกิดไม่ใช่สายสนับสนุนนะครับ ความเสียหายไม่สนพลังป้องกันจะไม่เกิดนะครับ แล้วก็โบนัส damage นะครับ จะอยู่ที่ 1,106 นะครับ อันนี้ก็เฉพาะศัตรูธาตุมืดด้วยนะ ถ้าไม่ใช่ศัตรูธาตุมืดนะครับ ก็จะไม่ออกเหมือนกันนะ ในส่วนของทำดาวแดงนะครับ ในตารางข้างๆนะ damage จะเพิ่มขึ้นนะครับ เป็น 4,946 หน่วยนะ โจมตี 2 ครั้งศัตรู 3 ตัว นั่นแปลว่าถ้าเกิดใส่ หิน Ignition แล้วนะครับ เป็นดาวแดงแล้วจะตีได้ 6 ครั้งนะ ความเสียหายไม่สนพลังป้องกันนะครับ ตัวนี้จะไม่ได้ buff เพิ่มนะ ยังอยู่ที่ 1,296 นะฮะ แล้วก็ไม่ได้ปลดล็อกไปสายไหนเลยก็คือยังโฟกัสอยู่ที่ศัตรูสายปีกนะครับ สายสนับสนุน ส่วนโบนัส damage นะครับ จะได้ buff เพิ่มมาเป็น 1,256 หน่วยนะ อันนี้ก็ยังถูกล็อกอยู่นะครับ ที่เป็นศัตรูธาตุมืดนะฮะ มาดูในส่วนของ drive skill นะครับ drive skill จะถ้าเกิดเป็น ในส่วนของ rank 7หรือ10ไม่ใช่ rank 7ต้องบอกว่าบวก 6 นะครับ สุดทางแล้วเนี่ยจะอยู่ damage จะอยู่ที่ 2639 รุนแรงมากนะ แล้วก็ยังมี buff พลังโจมตีให้ตัวเองนะครับ 290% นะครับ โดนศัตรู 1 ตัวแบบสุ่มนะ แล้วก็ยังให้ Final Bolt ของแท็บ skill กับตัวเองนะครับ บวก 80% อยู่นาน 20 วินะ เกิดทำ Ignition แล้วหรือทำดาวแดงแล้วนะครับ ตัว damage จะเพิ่มขึ้นเป็น 22,062 ก็เรียกง่ายว่าเพิ่มขึ้นประมาณ 1,400 นะครับ แล้วก็จะมี buff พลังโจมตีให้ตัวเองนะ อยู่ที่ 310% นะครับ นะ ยังโดนศัตรู1ตัวแบบสุ่มนะครับ แล้วก็ตัว Final Bolt ของแท็บ skill เนี่ยได้ buff เพิ่มอีกนะครับ ก็จะเพิ่มขึ้นเป็น 90% นะครับ เนี่ยอยู่นาน 20 วินะ ในส่วนของ Leader Buff นะครับ จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับ ในส่วนของการทำดาวแดงนะ ก็คือ จะให้ Final Bolt ของ skill นะครับ บวก 18% นะสำหรับพันธมิตรธาตุแสงนะครับ แล้วก็ในเลสจะมอบ Final Bolt ของแท็บ skill เนี่ยบวก 20% นะครับ ให้กับในธาตุแสงนะ ก็คือเรียกง่ายว่าตีแรงนั่นเองนะครับ สำหรับ Titania นะครับ ก็จะเป็น Attacker ที่ ไม่ได้มี skill อะไรที่หวือหวาหรือ ดูพิเศษแตกต่างจากใครเพียงแต่แค่ว่าชุด skill ของเธอนั้นเน้นการโจมตีที่รุนแรงมากๆนะครับ ทีนี้ จุดหนึ่งคือต้องบอกว่า Titania เนี่ยจะมีการล็อก skill อยู่กับ ศัตรูที่เป็นสายปีกกับศัตรูที่เป็นธาตุมืดนะ ซึ่ง ถามว่าชุด skill ของ Titania โหดไหมต้องบอกว่าโหดนะครับ แต่ว่าด้วยความที่ว่าโจมตีที่รุนแรงมากๆ ก็แลกมาด้วยข้อจำกัดหลายๆอย่างนะครับ อันนี้ก็คือ เพื่อให้ตัวเกมมันสมดุล ไม่งั้น Titania ก็จะ เรียกว่าเก่งจัดมากๆนะครับ เก่งจัดมากๆนะ เดี๋ยวเราไปดู หินนะครับ Ignition นะครับ ดูไม่ได้แล้วสิ ผมทำดาวแดงไปแล้วนะ <laughs> นะก็ จะเป็นตาม ตารางที่เห็นนะครับว่า มันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างนะครับ คือสำหรับ Titania เนี่ยมี เงื่อนไขเดียวเลยนะก็คือต้องทำ12 ดาวนะครับ ไม่งั้นจะ แบบ ไม่เข้มอ่ะง่ายๆว่าโจมตีไม่รุนแรงก็คือมีเงื่อนไขเดียวคือ 12 ดาวนะครับ สำหรับหินที่เหมาะกับเขานะครับ หินที่เหมาะกับ Titania นะ ที่เหมาะที่สุดนะคือหินชุดนี้นะครับ ก็คือเป็น โจมตีเพิ่มคูณนะครับ แล้วก็เป็นความเร็วเพิ่มพูน2ขานะ เนื่องจาก Titania นะครับ ชุด skill เนี่ย ไม่ได้มีชุด skill ที่เกี่ยวข้องกับการติด critical เลย แล้วก็ Titania เป็นตัวที่ ออกมานะครับ เพื่อ ใช้ในการสู้กับบอสเฮฟเฟตัสซึ่งบอสเฮฟเฟตัสเนี่ยมีชุด buff ที่ทำให้ critical ของเราเนี่ยไม่ออกนะครับ เพราะนั้นคือการใส่หินโจมตีแล้วเป็น critical ที่เพิ่มพูนมันจะทำให้ไม่ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่นั่นเองนะฮะ กับหินอีกชุดหนึ่งนะครับที่สามารถใส่ได้นั่นคือสลับขากันนะครับ ก็คือกลายเป็นความเร็วที่เพิ่มพูนแล้วก็เป็นโจมตีที่เพิ่มพูน2ขา แบบนี้ก็ได้เช่นกันนะครับทำให้ จังหวะที่เข้า Fever Time เนี่ยก็จะโจมตีได้แรงขึ้นนะทั้ง2แบบเลยนะครับ ทั้งโจมตีเพิ่มพูนแล้วก็เป็นความเร็วเพิ่มพูน2ขา หรือจะเป็นความเร็วเพิ่มพูนแล้วเป็นโจมตีเพิ่มพูน2ขาก็ได้นะครับ หรือได้หินที่ ถัดลงมานะก็คืออาจจะเป็นโจมตีนะครับ แล้วเป็นความเร็วที่เพิ่มพูนและอีกข้างหนึ่งเป็นความเร็วธรรมดา หรือจะเป็นความเร็วนะครับ แล้วก็จะเป็นโจมตีเพิ่มพูน อาจจะเป็นโจมตีธรรมดาหรือความเร็วธรรมดาก็ได้นะครับ คือพูดง่ายๆว่าหินที่ เหมาะกับ Titania ก็จะเป็นหินที่เป็นชุดของ โจมตีเพิ่มพูนกับความเร็วเพิ่มพูน และ stat อีกที่เหลือก็คือจะเน้นโจมตีกับเน้นความเร็วนั่นเองนะครับ เพื่อที่ให้ออก Fever Time แล้ว ได้ damage ที่รุนแรงขึ้นนะครับ ที่รุนแรงขึ้นนั่นเองนะฮะนะ เป็นตัวละครที่ไม่ค่อยมีอะไรที่ซับซ้อนมากนะครับ skill แบบ เน้นโจมตีแรงหนักๆทื่อๆเลยนะครับโหดๆไปเลยนะ อันนี้ก็เป็น สไตล์ของ Titania นะ ตั้งแต่ตัว4ดาวแล้วนะครับ นี่มาเป็น5ดาว นะสำหรับคำแนะนำนะในส่วนของ Titania นะครับ ผมให้ไว้อยู่ที่ 5 ดาวนะครับ เป็น recommended child นะ คือที่ยังไม่ให้ถึงระดับ 6 ดาวเป็น a must have child หรือชายที่ต้องมีนะครับเพราะเนื่องจาก 1 นะ Titania นะครับ ชุด skill ไม่เหมาะที่จะเอาไปลง PVP เท่าไหร่นะ ถึงแม้ว่าจะใส่ 12 ดาวแล้วก็ตามนะครับ เพราะว่า อย่างที่บอกอย่างที่เห็นนะครับ ชุด skill ของ Titania จะถูกล็อกอยู่กับสายปีกนะครับ และถูกล็อกอยู่กับสายมืดให้ธาตุมืดนะครับ คือถ้าไม่เจอ 2 อย่างนี้พร้อมๆกันเนี่ย ชุด skill ก็จะออก damage ได้ไม่เต็มที่ ก็จะกลายเป็นตัวที่สามารถโจมตีได้ รุนแรงประมาณหนึ่งตีได้ 6 ครั้งเท่านั้นเองนะครับ ซึ่งถ้าถามว่าใน PVP มี attacker ที่โหดกว่านี้ไหม แน่นอนครับ มีโหดกว่านี้แน่นอนนะ นี่คือเหตุผลข้อแรกนะครับที่เธอเป็น 6 ดาว เกรด 6 ดาวแบบว่าเป็น a must have child ไม่ได้นะครับ คือชายที่ต้องมีเนี่ย ยังไม่ได้แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งคืออย่างที่บอกชุด skill เนี่ย พอมันล็อกอยู่กับสายปีกกับธาตุมืดเนี่ย เวลาไปเจอบอสตัวอื่นเนี่ย ถามว่าใช้งานได้ไหมคือใช้งานได้นะครับ แต่ว่า มันจะไม่ค่อยเต็มประสิทธิภาพมากสักเท่าไหร่ ถ้าเกิดมันไม่ลงล็อกตามนี้คือไม่ใช่สายปีกนะครับ คือเป็นชายธาตุแสงที่เหมาะในการลงอีเวนต์นะครับ แต่ว่าไม่สามารถพาไป PVP ได้นะ แล้วก็ สามารถลง World Boss ได้ไหมได้ครับ จะเป็นตัวหนึ่งที่เป็นตัว main damage ตัวหนึ่งนะ แต่ว่าถ้าเกิด บอสไม่ใช่สายปีกนะครับ damage ก็จะลดทอนลงไปนิดหนึ่งนั่นเองนะครับ แต่ว่ายังไงก็ตามเราก็ต้องเอาเธอลงกับบอสธาตุมืดอยู่แล้วแน่นอนนะ เพราะนั้นก็เลย คำแนะนำนะครับก็คือ ควรมีติด ID เอาไว้นะครับ ควรมีติด ID เอาไว้นะ สำหรับสายสะสมนะครับ ก็แน่นอนควรมีไว้1ตัวนะครับสำหรับใครที่จะเน้นใช้งานผมแนะนำว่า อยู่ในระดับประมาณสักบวก2ก็พอแล้วนะครับ บวก2ก็พอแล้ว แล้วก็ดัน skill ให้เต็ม rank 3 level 10นะครับ แล้วก็ จัดการใส่หิน ignition ทำดาวแดงให้ครบ แค่นี้ Titania ก็เก่งมากแล้วนะครับ ไม่จำเป็นต้อง ลากไปถึงบวก6ก็ได้นะครับนะสำหรับ Titania สำหรับใครที่ เพิ่งเริ่มต้นนะครับ เล่นแล้ว บังเอิญได้เจอ Titania นะแล้วก็มาดูคลิปนี้นะครับ หลังจากที่อีเวนต์ผ่านไปแล้วเนี่ย ผมก็แนะนำว่าให้ตัวนี้ให้ปั้นเก็บไว้นะครับ เพราะว่า ต่อไปเนี่ยตัวอีเวนต์ไม่ว่าจะเป็น Ragna Break นะครับ หรือว่าจะเป็น World Boss ที่มีบอสเป็นธาตุมืดเนี่ยยังไงก็คงต้องได้ใช้ Titania แน่นอนนะครับ จนกว่าจะมี attacker ตัวใหม่นะ เข้ามาแทนที่นะครับ ซึ่งผมคิดว่าก็ใช้เวลาค่อนข้างนานอยู่นะครับ อันนี้ก็ แนะนำว่าควรมีติด ID ไว้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นสายสะสมหรือสายใช้งานก็ตามนะครับ แต่ว่าสาย PVP ไม่เหมาะนะครับสำหรับ Titania นะ นะฮะอันนี้ก็จะเป็น Get Your Child ของ Titania นะครับ มารีวิวให้นะครับ หลังจากใช้จริงมาแล้วอย่างเข้มข้นนะฮะ นะ สำหรับใครที่ยังมีคำถามหรือข้อสงสัยนะเกี่ยวกับน้อง Titania นะครับ ก็สามารถทิ้งคอมเมนต์ไว้ข้างล่างได้เลย หรือว่าจะเข้าไปพูดคุยกันใน Facebook Fanpage นะครับ iNot Game Guide ก็ได้นะครับ แล้วก็ส่วนข้อมูลนะครับที่เกี่ยวกับสกิล ของ Titania นะครับ ผมก็จะ โพสต์เก็บไว้ด้วยในกลุ่มข้อมูล Destiny Child นะครับ ของทาง Facebook Fanpage iNot Game Guide นะ ก็สามารถกลับไปย้อนดูได้นะครับ ถ้าอยากรู้ว่าสกิลนะครับของ Titania เป็นยังไงนะครับ ใส่หินแล้วเป็นยังไงนะครับ เต็ม rank 7 level 10แล้วแรงขนาดไหนนะ สามารถไปดูได้นะครับ สำหรับคลิป Get Your Child นะครับ น้อง Titania นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม iNot Game Guide ไปแล้วนะครับผม บ๊ายบายครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ขอให้สนุกกับเกม Destiny Child ครับ
アクマさん、なんだかすごく変わりましたね。でも、私の目は騙せませんよ。